สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ BYD นะครับ เดี๋ยวจะพามาเดินเล่นกันว่าในบูธเนี่ยมีรถอะไรบ้าง เพราะว่าบูธเนี้ยรถน่าสนใจเยอะมากจริงครับ อย่างไฮไลท์ล่าสุดเลยนะครับ Sealion เซเว่น นะครับ เปิดราคามาแล้วนะ ราคาในงานนะครับเนี่ยตัวพรีเมียมราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วในตัวท็อปเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เปิดราคามาโหด พวกตัวเลข performance ของรถเนี่ยคันนี้ก็โหดมากๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า BYD เนี่ยผมชอบมากเลย ในบูธนี่เขาทำชาร์ตราคามาให้เราดูแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยเขาไล่มาเลยครับตั้งแต่ในตัวของ BYD Dolphin นะครับ เริ่มที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคารถของ BYD เนี่ยจะต้องตกท้ายด้วย เก้าร้อย นะครับ ส่วนใหญ่จะทอนร้อยเดียวจะไม่ทอนพันแบรนด์นี้เนี่ยขยับขึ้นมาใน เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย ครับ ขยับมาเป็นตัวของ Atto นะฮะ ไล่ไป เอ็ม ซิกซ์ เป็นรถ เอ็ม พี วี ขนาดเล็กนะฮะ ก็เปิดตัวมาไม่นาน แล้วก็ตัวของ Sealion หก นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่นานก่อน Sealion เซเว่น เนี่ยแป๊บเดียว Seal เนี่ยมีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นชินกันดีตอนเปิดตัวมาค่อนข้างจะว้าวนะฮะ กับตัวเลข สามจุดแปด วิของเขาในตัว All Wheel Drive นะครับที่เป็น Performance ก็ราคาช่วงล้านต้นๆ แล้วก็ Sealion เซเว่น ฮะที่เปิดมาไม่ถึงล้านสาม อันนี้ก็เป็นชาร์ตราคานะที่เขาขึ้นให้ดูภายในตัวบูธนะฮะ อ่ะแล้วก็มีรถคันนี้ยังไม่ได้ขายนะฮะ แต่ว่าเป็นรถกระบะ BYD Sharks นะฮะ นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะฮะตัวนี้ หน้าตาอะไรพวกนี้ดูบึกบึนมากเลย อันนี้ก็ให้เห็นแล้วกันว่าที่บูธมีมาโชว์นะครับตรงนี้โหหน้าตานี่โหดเลยนะ ออกแนวแบบคล้ายๆพวกแบบ Ranger Raptor อะไรอย่างงี้นิดนึง ด้านหน้าจะดูมีความดุดันหน่อยนะฮะ แต่ว่าโซนตรงนี้รถเนี่ยก็จะวางคละๆกันอยู่นะฮะเนี่ยอย่างตัว Sealion เซเว่น อ่ะตรงนี้ก็ BYD Dolphin นะฮะอ่ะ BYD Seal นะฮะ นี่ BYD เอ็ม ซิกซ์ Sealion เซเว่น ก็จะจอดโชว์เป็น ช่วงๆนะครับ บูธนี่พื้นที่กว้างขวางนะครับ มาเดินกันได้สบายๆเลยบูธ BYD เนี่ยพื้นที่ใหญ่โตนะฮะเนี่ยมีรถโชว์เยอะเขาจะวางแบบสลับฟันปลาไปเรื่อยๆ มีอีกหนึ่งคันเพิ่งไปลองขับมาเลยนะฮะ ตัวของ DENZA ดี ไนน์ นะครับอ่าตัวนี้เขาบอกว่า Alphard Killer นะฮะ เขาบอกว่าโหดคันนี้ แต่ออปชันเขาเนี่ยโหดจริงนะฮะ ตัวของ DENZA อันนี้ครับด้านหน้าคันนี้เป็นสีดำนะ มันจะเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็ตัวของ All Wheel Drive ครับที่เป็น Performance ราคาต่างกันเยอะนะ ทั้งที่ออปชันเนี่ยต่างกันไม่เยอะ ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาเนี่ยไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ในตัวท็อปสองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้า พันเก้าร้อย ซึ่งราคาเนี่ยดีมาก พวกออปชันเนี่ยมันค่อนข้างจะเต็ม และราคาเนี่ยมันถูกกว่าพวก Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะฮะหรือจะเป็นพวก Xpeng นะฮะที่เปิดราคามานะฮะในตัวของ เอ็กซ์ ไนน์ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Alphard เนี่ยผมว่าที่จริงมันก็ลำบากเพราะคนที่ซื้อ Alphard อย่างเงี้ย เขาซื้อกันอยู่แล้ว เขาอาจจะคนละกลุ่มกันต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ภาพจำภาพลักษณ์ของรถไม่เหมือนกัน แต่ว่าใครอยากได้รถ เอ็ม พี วี แบบหาความคุ้มค่าหน่อย ราคาดีๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ตู้เย็นข้างในอะไรมีมาให้หมดเลยนะ ออปชันเนี่ยดีมาก คลิปที่เราเคยไปลองมาเนี่ยที่อยุธยานะฮะก็ได้ลอง test กันไปแล้ว ถือว่าดีมากๆเหมือนกัน น่าสนใจครับราคาเนี่ยคุ้มค่านะครับ ซึ่งตัวของ BYD เนี่ยบูธเขายังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับเขาจะมีอยู่อีกโซนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเป็นบูธอะไร ก่อนจะไปอีกบูธหนึ่งนะครับของ BYD เนี่ยลืมบอกไปว่ามันมีคู่กันอยู่ อย่างเมื่อกี้ที่เราพาไปดูเนี่ยคือตัวของ BYD และคู่กันเนี่ยจะเป็น DENZA นะฮะ คือ BYD ออกมาครั้งนี้จะมีอยู่ สาม บูธเลย อีกบูธหนึ่งก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคือบูธอะไรนะฮะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่ามันแยกกัน เพราะอย่างเมื่อกี้เรามีพวก BYD Sealion หก Sealion เจ็ด นะฮะ BYD Atto นะเขาก็วางโชว์ไปแล้ว แล้วมี DENZA นิดนึง แล้วก็ถ้าแยกออกมาเนี่ยก็จะมีบูธ DENZA ต่างหากเลย แต่ว่ารถด้านหน้าเราตรงเนี้ยยังไม่ได้ขายนะครับ ตัวเนี้ยนี่ฮะจะเป็น DENZA เอ็น เจ็ด นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัว DENZA แซด ไนน์ จี ที หน้าตานี่แบบ เหมือนพวก Porsche Taycan อะไรพวกนะ นะ เหมือนไหม ผมว่าเหมือน เออ นี่ แต่ว่าดูแบบดูดุดูเท่นะฮะ ในตัวเลขของ performance เนี่ยยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นกราฟิกให้ดูกันนะฮะโหแต่ดีไซน์นี่แบบว่า โหดเลยนะเนี่ย มีความโฉบเฉี่ยวนะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยตอนนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า พวกกล้องรอบคันผมว่ามีอยู่แล้ว รถจีนนี่ไม่น่าพลาดนะฮะ โหดๆเลย ล้อเห็นไหมครับค่อนข้างเต็ม เบรกสีเหลืองนะฮะ ประตูก็ตามปกตินะฮะรถยนต์ไฟฟ้าเนาะจะเป็นแบบนี้ ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วอ่าตัวนี้ก็จะออกแนวแบบ เอส ยู วี ขึ้นมานิดหนึ่ง แต่หน้าตาสวยนะทั้งสองรุ่นเลย ดูดีดูดีดูพรีเมียมดี ยังไม่ได้ขายชื่อเป็นภาษาจีนอยู่นะฮะตรงนี้ข้างในก็จะเป็นเหมือนเลาส์นะฮะนั่งพักทั่วๆไป ใครอยากมานั่ง อยากมาเดินดูก็ลองดูกันได้ไปครับ เดี๋ยวอีกบูธหนึ่งจะมีอะไรตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้คืออีกโซนหนึ่งของ BYD ครับที่เขามาเปิดนะ เป็นโซนของรถยนต์เชิงพาณิชย์นะฮะตรงนี้ก็จะมีนี่เลยครับ เป็นรถเหมือนกับรถผสมปูนนะฮะที่ไว้ใช้ตามงานก่อสร้างนะฮะอ่าแล้วก็อันนี้ ที่เห็นกันจะเป็นเหมือนพวกแท็กซี่นะครับ BYD อี ซิก ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเขาเอามาทำให้ดูว่าเป็นรถเหมือนแบบ photo booth อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักนะเดี๋ยวไปดูรถผสมปูนก่อนเครื่องผสมเนาะโชว์ให้ดู แต่ว่าไฮไลท์ก็มีอยู่คือด้านหลังเนี่ยจะเป็นรถบัสไฟฟ้า ที่ยังเคยมีหลายคนทำรีวิวไปแล้วนะฮะรถบัสไฟฟ้าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดูบนรถบัสกันว่าเป็นยังไงบ้าง ความหรูหราจะเป็นยังไงนะครับเฮ้ย ดูดีนะเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งได้ขึ้นครั้งแรกเหมือนกัน นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองนั่งดูโหเบาะเขานี่ นั่งสบายนะครับอ่าก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ให้ดูว่าในเชิงพาณิชย์เนี่ย BYD ครับมีรถอะไรบ้างเฮ้ยเบาะนี่สบายเลยโอเคนะครับภายในวัสดุอะไรก็ดูมาตรฐานทั่วไปนะเหมือนกับรถบัสที่เราเคย นั่งๆกันนะฮะตามปกติจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมในตัวของ BYD นะครับก็อย่างที่บอกไปนะเขาแยกออกมาเป็นสามบูธนะฮะจะเป็นส่วนของ BYD DENZA แล้วก็ Commercial ตรงนี้ครับที่เกี่ยวกับรถในเชิงพาณิชย์นะฮะก็ใครสนใจก็ลองแวะมาดูกันได้นะครับก็ได้พาชมคร่าวๆไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปดูบูธอะไรอีกนะฮะในงาน Motor Expo เนี่ยรอติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย